สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง Smart Life ช่องนิยายเสียงและไลฟ์สไตล์ทุกเรื่องราวแบบสบายสบายชิลๆค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะก็มาอ่านนิยายให้ฟังนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาฟังนิยายแต่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ แอดรบกวนช่วยกดติดตามช่องหรือ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะเวเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจหน้าแฟนเพจ Facebook ของนักเขียนนามปากกาภัคร์ภัสสรและ chineserose กันไว้ด้วยนะคะ เวลามีอัปเดตนิยายใหม่ๆ รวมถึงผลงานเขียนใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด แล้วก็ได้ฟังก่อนใครค่ะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ก็สามารถแอด มาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เก้า สี่ สอง แปด เก้า แล้วสั่งซื้อหนังสือได้เลย หรือถ้าใครนะคะถนัดอ่าน อีบุ๊ก นะคะ แอดจะใส่ลิงก์ อีบุ๊ก ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่รอฟังนิยาย ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย ตามไปฟังกันเลย ผู้หญิงของมาเฟีย อี พี ที่ สามสิบสองจุดสอง พับพี่อาคะอรินรดา พยายามขืนด้วยความเขินอาย ผละตัวออกมา แต่คนที่ทรงพลังกว่า กลับคว้าร่างน้อย แนบแน่น จะตอบตกลงพี่ได้ยังคะ พี่อากเผด็จการจะแต่งงานยังเผด็จการอีก คนหน้าหวานพออย่างแสนงอน แล้วจะแต่งกับพี่ไหม เขาขยันขยอ สายตาคมกริบ ตรึงบนใบหน้าสวยหวาน หากอรินรดาก็ยังคงเงียบ ไหม เขาย้ำอีก เสียงเริ่มดุ แกล้งส่งสายตาคมคาดคั้นอย่างนึกสนุก ยังอีก จะแต่งกันดีๆ หรือว่าอยากให้พี่ฉุดเราอย่างคู่เจ้านัดหึ เขาพูดจบก็ทำท่าจะก้มลงจุมพิษกลีบปากสีสวยอีกครั้ง จนอรินรดาแตะนิ้วที่ริมฝีปากล่างของเขา แต่เพียงเบามือ ก่อนเอ่ยตอบออกไปว่า นี่ จะมาตัวเก่ง จู่ๆก็กระโดดยกสองขาหน้าขึ้น ราวกับว่ามันกำลังแสดงความดีใจ มาฟังคนคุยกันรู้เรื่องสินะ ดูสิ เจ้าเก่งกาจมันโวยวายละ ทนรอฟังคำตอบไม่ไหว เขาหยุดหอมแก้มนุ่มฟอดใหญ่ก่อนทวนคำถามอย่างบังคับตามเคยว่าไง ตกลงค่ะ หน้าสวยยิ้มบาง สายตาเขินอายอย่างไม่มีจริต คนดีของพี่ เราเป็นผู้หญิงของมาเฟียเต็มรูปแบบแล้วนะคะข้าวหอม เจ้าพ่อกาสิโนหนุ่มหล่อกระซิบเสียงทุ้ม ฟังดูชวนสะท้านไปทั่วทั้งร่าง ร่างอันบอบบางของหญิงสาว ไม่นานริมฝีปากอุ่นร้อนก็ครอบครองกลีบปากอิ่มสวย และดูดกลืนเสียงหวานเล็กจนเงียบกริบ เขากระหวัดรัดลึงและพลิ้วไหวอย่างสนุกสนานในโพรงปากหวานสวยของน้องน้อยในอ้อมกอด ร่างแกร่งกระโดดลงจากอานม้า พร้อมกับอุ้มร่างน้อยลงมา แล้วม้วนเธอลงนอนหลังแนบพื้นหญ้าสวยนั้นอย่างไม่อาจทนรอเวลา พี่อักคะ ตรงนี้ไม่ได้นะ อรินรดายังมีสติ ท่ามกลางทุ่งหญ้า แม้จะเป็นสนามม้าส่วนตัวของพี่ชายที่ซื้อเอาไว้แล้ว แต่ว่าเธอจะไม่ยอมให้บทรักร้อนฉ่าเล็ดรอดสู่สายตาใครแน่ๆ ถึงแม้ตรงนั้นจะมีเพียงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าม้าก็ตาม ตรงนี้ทำไม สนามขี่ม้า ข้าวหอม อายนะ ไม่มีใครอื่นหรอก เขาหยุดมองร่างใต้ร่างแกร่งของเขา มีแค่เรา เขาจรดจุมพิตที่กลีบปากอิ่มอย่างโหยหาคิดถึง แล้วริมรสหวานภายในปากจิ้มลิ้มนั้นอย่างอ้อยอิง ขณะที่เลือดในกายชายสูบฉีดไปทั่ว อรินรดาหัวหมุนติ้ว เมื่อกายอุ่นจัดทาบลงบนเรือนกายของเธอ พี่ พี่อาก โอเค โอเค เขาเบรกทุกอย่างลงอย่างขัดใจนิดๆ พี่อาจจะรังแกข้าวหอมอีกแล้วใช่ไหม ถามอีกแล้ว ก็รู้ตัวแล้วนี่ครับ คุณผู้หญิง สุดเสียง เขาก็จัดการบรรเลงต่อด้วยการขบเบาๆ ที่เนินอกอิ่มอย่างมันเคี้ยว โทษฐานที่ยั่วพี่นักนะ เจ้าเด็กน้อย เขาคิด ไม่ได้นะคะ ข้าวหอมไม่ยอม หญิงสาวประท้วง งั้นรังแกไม่ได้ แต่จูบได้ใช่ไหมคะ เบบีของพี่ เขาหอมแก้มนวลก่อนกระซิบข้างหู พี่จะไม่ทำให้ข้าวหอมอายใช่ไหมคะ ไม่ พี่จะไม่ทำให้ข้าวหอมเมนี้ของพี่ต้องอับอายหรือเจ็บช้ำ พอเขาพูดจบ แค่จูบ แค่จูบนะ เสียงไหวเอ่ย ยังไม่ทันสิ้นเสียง มาเฟียหนุ่มก็ระดมจูบแสนหวาน ลงบนริมฝีปากอิ่มสวยอย่างแสนรัก จนร่างบาง เคลิบเคลิ้มลงไปตามจังหวะจุมพิตอันลึกซึ้ง แสนรันจวนและหวานล้ำ ข้าวหอม พี่รักเธอเหลือเกิน เธอคือชีวิตและวิญ จบตอนแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ฟังนิยายแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะคะ ซึ่งสำหรับตอนต่อไปจนกระทั่งจบเล่มเนี่ย แอดจะขออนุญาตนะคะ ให้ฟังเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ